On aurait dû prendre une paire de skis, sans déconner. Ciao Claudio.
Vieni qua che ho bisogno di una firma sullo stanchetto.
Ah, ok, d'accord.
No, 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 sono per i soldi.
สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุคนนะจ๊ะเนาะ นี่ อันนี้เรามา ซัมแปรประเทศอิตาลีนะจ๊ะเนาะ นี่ เรามาทดลอง ทดลองนั่งอัน อันขึ้นไปเล่นสกีนะที่เจ้าเขาเรียกว่าอหยังสิสิกวันสินง
Hein?
อีสิสินงนะสิกว่า
Ça, c'est le nom, c'est un télésiège. Télésiège.
อ่า มาทดลองนะจ๊ะเนาะพี่น้อง ก็คือ ไม่ได้มาทุกคนนะนะแบบว่าคอยก็ใส่เส้นใส่สายแล้วที่เจ้า <laughs> จังได้มาทดลองน้ำ เขา
Ouais, il y a le brouillard qui arrive. Hein.
เฮ้ยเอออ่า เบิ่งหมอกมาแล้วที่เจ้าหมอกมาแล้ว หมอกมาแล้ว อันนี้เป็นบ้านกลางหุบเขานะจ๊ะเนาะ
Non, c'est pas des champignons.
น่าจะศูนย์องศาตัว กำเบียงดีกรีตัวตัวขวดตัวพัน เซจเลย
Ouais, ouais, il fait froid, là.
ตัวขวด ฮะ
Il fait, il fait en dessous de zéro, là.
อ่ะ
Il doit faire au moins moins deux, là.
ซีโร่อ่าอ่าลบสองถ้าเจ้าเดี๋ยวเอามือเข่ากระเป๋าซะก่อน ลบข้างหลังเราก็มีคนเหมือนกัน <laughs> นี่ไง อ่าพี่การ เจ้า
Allez, ciao, hein.
<laughs> เอามือเข่ากระเป๋าซะก่อนพี่น้องมันเย็น น่าจะลบสองนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเบิ่งในโทรศัพท์ซะก่อน อ้ายมือเย็นเบิด <laughs> ปิดหูเลยมันหนาวที่เจ้า <laughs> ก็จะมีรถ service อันนั้นก็เป็นรถ มู น้องเขยแฟนเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง โอ้ยอันนี้คือเขารับเชิญนะเขาเชิญมานะนี่ถึงได้มานะเจ้า บ่แม่นว่าอยู่ซื่อๆสิมาขึ้นเด้ บ่จะจังฟังก็เนาะ เนาะ
On dirait, hein.
เว้ยเอ้าเอ้า ปุกว่าสต็อป
Il est en panne.
<laughs> อันนี้เป็นครั้งแรกนะจ๊ะเนาะ ครั้งแรกที่คอยได้ขึ้นพ่อแม่ฟัวมอนเต
Hein.
ครั้งแรกที่ขึ้น ก็คือเขาทดสอบทดสอบก่อนหิมะจะตกนะจ๊ะเนาะก็คือตรงนี้เขาตัดหญ้าหมดเลยเห็นไหมเขาตัดหญ้าหมดแล้วเพราะว่า เดี๋ยวหิมะตกมันก็สิเป็นแต่หิมะอย่างเดียว ถนนปิดไม่สามารถขึ้นได้นะจ๊ะเนาะ เขาก็สิขึ้นตรงนี้แหละเป็นเลนสกีทางถึง คอยบุเลียวลงล่างได้คอยย่าน <laughs> คอยย่าน <laughs> โอ้ยแดดฝั่งโน้น เอาวโซเลเฉลี
Ah.
แดดมาแล้ว ตรงนี้ยังเป็นหมอกอยู่ อันนี้มองได้ในระดับ ห้าสิบ เมตรอยู่ด้วยนี่
C'est la route là où on va faire les champignons, tu la vois la route là-haut et...
วิวิวิ เฉลีวิวิ
Tu la vois?
อะไรอะไร <laughs> โอ้ย สัน ชื่อทำมันเต้ <laughs> หนาว หนาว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 
Hop, il ouvre.
อ่าโอเคอุเบ แล้วก็
Après, il passe de l'autre côté.
เลยโอเค Après ski avant.
Ah, je sais pas. Tous les deux ensemble. Non.
No. <laughs> น้องสาวว่าไงลงไปแล้ว วันนี้
Alors, toi.
น้องเคยวันนี้
Atterrir. Ah non, il remonte quand même. Après, c'est à nous.
เฮ้ย Allez Thierry.
Oh là, elle a cassé la corde.
Oh là là.
<laughs>
มันจะมีอีกคนหนึ่งนะพี่น้องเนาะถ่าเขาอยู่ เดี๋ยวเขาจะมานี่
Eh, tu feras la vidéo pour Sita après. Je change
อุ้ยเฉลีโอ้ย ปิดเต้เชฟัว เต้ โอ้ย บ่เคยเห็นก็สิได้เห็นละเธอเจ้าสิได้เห็นละ
Ah, tu vois, il monte.
อืม Je design je fais milieu je peux <laughs> จะกลัวเนาะ
Ouah.
อ้าว
Un, deux, un accroché, un décroché.
เราเป็น ผู้ประสบภัยครับ
Un accroché, un décroché.
อืม อ่าโอเค
Ah ouais. S'il tombe, il y a toujours un accroché.
โอเค นี่ เอาอาลิเบ
Perché mi sembra di averlo in carico basta.